แอมก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ มาอยู่กับ Anime Power Tycoon นะครับผม จะเป็นยังไง เข้าไปดูกันเลย โดยที่เริ่มเกมมาผมได้เลือกเป็นโจโจ้ซึ่งผมเพิ่งดูอนิเมะมันเสร็จนะผมก็เลยเบียวนิดนึง เอาแหละเรามาเริ่มสร้าง tycoon กันเลยดีกว่า ก่อนจะเริ่มอะไรเกมนี้มันดีมากเลยครับ มันมีสล็อตให้ผมปั่นด้วย ผมปั่นจนผมได้เงินแล้วก็เอามาสร้าง dropper กันนะครับ พอสร้างนู่นสร้างนี่เสร็จก็ได้ท่าแรกเลย โอลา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 แล้วก็ท่าโยนเหรียญของคีระนะฮะ ค่อนข้างที่จะเบียวกันเลยทีเดียว พอได้ท่าแรกเสร็จ ทุกคนก็จะมาลองใช้กับเด็กใหม่ใช่ไหมครับอ่าบูลลี่เลย yes บูลลี่ เอาเลย เอามันให้ตาย นั่นแหละครับ ผมบูลลี่มันจนมันตายไปเลย แล้วดูว่าเหมือนเวรกรรมมันจะตามทัน ผมก็โดนบูลลี่กลับแล้วเอาให้ผมไปคุยกับรากมะม่วง ซึ่งเก็บไปเก็บมาผมก็ได้ท่าที่สี่ซึ่งท่านี้ผมก็ได้ของดีโอ ซึ่งมันไร้ประโยชน์มาก ผมใช้ skill นี้ไม่เคยโดนสักทีอะ แล้วก็มาได้อีกท่าหนึ่งเป็นท่ามูดาบูดาบูดาของดีโอนะครับผม และหลังจากนี้ผมก็จะ เอ เอฟ เค เพื่อเก็บเงินนะครับ เอาแหละได้แล้ว ท่านี้เขียนว่า time stop นะครับผม ดูซิมันจะหยุดเวลาได้ไหม ใช่ คุณคิดว่ามันหยุดเวลาได้ใช่ไหมล่ะ แต่ไม่เลยมันหยุดได้แค่นิดเดียวเอง โอ้ จังหวะนั้นผมทำหาเหวอะไรไม่ได้เลย เอื้อ แล้วผมก็ตายไป หลังจากที่ไปบูลลี่เขาแล้วก็โดนบูลลี่กลับมา ผมก็ได้รีบสร้างของครับ เพื่อจะไปชั้นสูงสุดเลย ฮ่าฮ่า ฉันคือโจทาโร่ไอ้หนูนี่ชุดเท่ไหม เดี๋ยวจะทำให้รู้ว่าโจทาโร่ผู้นี้ไม่แพ้ไอหัวขาวแน่นอน นี่เลย คิดว่าใส่เวทแกเฟี้ยวเหรอมาเจอกับไอ้นี่หน่อยหมัดปืนกลยางยืดเอาไม่ใช่ <laughs> บูดาบูดาอ้าว แล้วก็โทรศัพท์เจ้าเวงก็ทำให้ผมกลับมาเกิดใหม่กันเลยทีเดียว และหลังจากนั้นสักพักหนึ่งผมก็ได้ท่าใหม่ ซึ่งท่ามันง่อยๆมากเลย ใครก็ตามที่เล่นโจทาโร่จะได้เล่นตามเด็ดขาด ท่ามันดูง่อยๆมากเลยท่าชั้นบนนี่ ให้ตายสิ ท่าใหม่ไม่ได้ช่วยอะไรผมเลย ดูสิทุกคน อันนี้ขนาดทำสคริปต์เข้ามาต่อยมันนะปัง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 โอ้โห มันใช้ skill เดียว ผมเกือบตาย โอ้ โอ้โห ดูดิ ผมพยายามขนาดไหนอะจนผมได้ไปคุยกับรากมะม่วงอะโอเค มาอันสุดท้ายแล้ว อึ๊บ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็กด rebirth โอเค กลับมาเริ่มต้นใหม่ สนุกหรือเปล่าครับ ถ้าสนุกก็เอ่ออย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ขอบคุณครับ